ใครนะคะที่เล็งซื้อคอที่ลดสิวลดฝ้าลดกระจุดด่างดำรอยสิวต่างๆเ <c oughs> บก่อนเลยนะคะนัดแนะนําให้ดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่านัดเนี่ยมีตัวช่วยดีๆอยากแนะนําให้ทุกคนนะคะในยีพีเมล่าครีมที่เซไปมากๆทุกคนแค่ทาก็คือลอยจุดด่างดําคือหายหมดราคาแค่หลักร้อยทุกคนแต่คนนะุณภาพคือปังมากๆคือแบบปังไม่ไหวจ้าสิวเนะี่ยฝ้ากระหมด เรียกจริงๆนะคะถ้าใครนะคะที่เคยเห็นผิวหน้านัดก่อน,น้านนี้จะรู้เลยค่ะว่ามีฝ้ามีกระรอยสิวจุดด่างดําแบบว่ามาบคบทุกคนแต่ตั้งแต่เจอยันฮีพรีเมียเมราครีมนะคะปัญหาแบบนี้สบายๆได้เลยค่ะเอาจริงปะใช้แบบว่าไม่ได้หวังอะไรมากอะไรเงี้ยแต่แบบว่าคุณภาพเกินหวังทุกคนทําไม่ได้พูดอะไรเงี้ยทุกคนก็คงคิดว่าเออต้องไปเลเซอร์มาแน่ๆหน้าถึงใสใช่ปะแต่เปล่าแค่มีเจ้าตัวนี้หน้าใสแบบนี้เลยนะปังว่ายันฮีพรีเมียเมราครีมนะคะที่ทํให หน้าของนั้นเนี่ยใส่มากๆ <Wow. S 1> ทุกคนและอยากบอกนะคะว่าช่วงนี้ของขาดตลาดมากๆหายากมากๆนาทีทองนะคะต้องรีบไปหาซื้อกันเยอะๆตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆนะคะใครอยากหน้าใสปังๆเนี่ยอย่าลืมไปหาซื้อกันเยอะๆนะคะส่วนนัดเนี่ยใช้ดีไม่เปลี่ยนใจแน่ใช้ต่อเรื่อยๆเลยค่ะยาวๆไปช้าหมดอดนะบ๊ายบาย